จังหวัดอุตรดิตถ์ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังรับแจ้งจากชาวบ้านตำบลท่าเสา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ถึงกรณีก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่สาม ซอยข้างอส.ทางทิศตะวันตก ตำบลท่าเสา มีการก่อสร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้าและ และสายกายยึดเสาไฟ เมื่อไปถึงพบสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าเสา และชาวบ้านต่างยืนงง อยู่ในดงถนนสายดังกล่าว นายวัฒนะช่วยเนินสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าเสา กล่าวว่า ถนนสายดังกล่าวเป็นโครงการของเทศบาลตำบลท่าเสา สร้างด้วยงบประมาณประจำปีเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท เริ่มก่อสร้างสัญญา สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากตามสัญญาคือสิ้นสุดโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง สี่ เมตร ยาว สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร อยู่ใจกลางชุมชน เมื่อมีการตรวจสอบพบว่าถนนสายดังกล่าวยังก่อสร้างไม่เรียบร้อย ไหลทางยังไม่ได้ถมลูกรังตามระยะเวลาของสัญญา และที่สร้างความมึนงงให้กับชาวบ้าน คือมีการสร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้าจำนวนสองต้น และคร่อมสายกายที่ยึดเสาไฟฟ้าที่มีอยู่เดิมก่อนสร้างถนน การก่อสร้างลักษณะดังกล่าวไม่เข้าใจ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องปล่อยให้มีการก่อสร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้า ช่างไม่มีการตรวจสอบก่อนก่อสร้างหรือว่าอย่างไร ว่ามีสิ่งกีดขวางหรือมีการบุกรุกของชาวบ้านหรือไม่ ไม่ใช่สร้างก่อนแล้วมารื้อทีหลัง ไม่ถูกต้อง ทั้งๆที่โครงการสิ้นสุดไปแล้ว ชาวบ้านได้ร้องเรียนมายังสมาชิกสภาเทศบาล ให้เข้าไปตรวจสอบ เมื่อมาถึงยอมรับว่ายืนงง อุตรดิตถ์ก็มีนะ สร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้าและสายกายยึดเสาไฟฟ้า อันตราย ซุ่มเสี่ยงหวั่นชาวบ้านสัญจรผ่านไปผ่านมาจะได้รับอันตราย หากผู้ไม่รู้เส้นทาง หรือขับรถเวลากลางคืน อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ วอนให้เทศบาลตำบลท่าเสาเร่งแก้ไขให้ถูกต้อง และจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลท่าเสาในเร็วๆนี้ นายวัฒนะกล่าว
การนะ
อันนี้เราสงสัยยังไงหรืออะไรเป็นข้อสงสัย
ตรวจสอบ
นอกเพียงข้อ
อัน
ตรวจสอบพื้นที่อ่ะ
สงสัย
ข้อสงสัยคือผมถามว่าคณะกรรมการปล่อยให้มีการก่อสร้าง
เอกสาร
ได้อย่างไร ทั้งๆที่เสาไฟก็ยังอยู่ในเขตเส้นทางที่กำลังก่อสร้างอยู่ คือช่างเขาไม่ได้ลงมาตรวจสอบก่อนที่จะทำโครงการนี้หรือว่ายังไงครับ
อืม
การที่จะทำถนนสักเส้นเนี่ย ทุกอย่างมันต้องลงตรวจสอบพื้นที่ว่ามีสิ่งกีดขวางหรือไม่ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับผู้รับเหมา ทุกอย่างมันต้องเคลียร์ก่อน ไม่ใช่ว่าคุณมาสร้างก่อนแล้วค่อยมารื้อทีหลัง ผมว่าแบบนี้มันมันไม่ใช่ครับผม ผมว่า
อันนี้เห็นว่าโครงการนี้สิ้นสุดไปแล้ว
โครงการนี้สิ้นสุดไปเมื่อวันที่สามธันวาครับผม วันที่สามธันวา
อืม อันนี้ก็เตรียมที่จะมีการตรวจรับกันละ
แล้ว ใช่ครับผม ตอนนี้จริง ๆ แล้วโครงการนี้เขาน่าจะตรวจรับไปแล้ว แต่บังเอิญมีมีชาวบ้านเขามามาร้องเรียนเนาะว่าให้ทางสมาชิกลงดูพื้นที่หน่อยว่ามีการก่อสร้างถนนเนี่ยคร่อมเสาไฟ
อืม
แบบนี้ทำได้ด้วยหรือครับผม
อืม หวั่นว่าจะเป็นอันตรายไหมคะ
กลัวว่าคือเป็นและอีกอย่างหนึ่งการก่อสร้างนี่ไม่มีสิ่งบอกว่าถนนกำลังก่อสร้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีเสาไฟอยู่กลางถนนแถมยังมีสายกายอยู่กลางถนนได้
อืม
เสาไฟนี้ยังไม่ร้ายเท่าเสาสายกายนะครับเพราะสายกายนี่มันมันเล็กเล็กมากแล้วก็มันอันตรายด้วยอยู่ตรงกลางกลางเลนด้วยครับ
อยากให้มีผู้ส่วนเกี่ยวข้องแก้ไข
โครงการนี้จริง ๆ แล้วถามว่าอยากจะให้ผู้เกี่ยวข้องยังไง ผมถามว่าก่อนที่จะทำโครงการเนี่ย คุณต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่า โครงการนั้นน่ะ มันไม่มีสิ่งกีดขวาง จึงจะอนุมัติให้ทำหรือว่าการก่อสร้างอะไรพวกนี้ครับ
จะมีการเข้าไปสอบถามในสภาไหมคะ
ตอนนี้แน่นอนครับผม ต้องสอบถามในสภาแน่นอนว่า คุณให้ผู้รับเหมาทำโครงการนี้ได้ยังไงทั้งที่มีเสาไฟอยู่กลางถนนครับ
ด้านเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องงานก่อสร้างเทศบาลท่าเสา ขอสงวนชื่อนามสกุลตำแหน่งกล่าวว่าทางเทศบาลตำบลท่าเสาได้ทำหนังสือไปถึงการไฟฟ้าอุตรดิตถ์แล้วเพื่อย้ายเสาไฟฟ้าซึ่งผู้รับเหมาต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของการค่าใช้จ่ายทั้งหมดและในแบบก่อสร้างไม่ได้มีเสาไฟฟ้าและสายกายอยู่ในพื้นผิวถนนแต่อย่างใดแต่เนื่องจากมีการบุกรุกของชาวบ้านและทำรั้วกั้นไว้โดยมีเสาไฟฟ้าติดกับรั้วเมื่อมีการก่อสร้างถนนจึงมีการรื้อรั้วที่บุกรุกออกคงเหลือแต่เสาไฟฟ้าและสายกายเป็นสาเหตุให้ผู้รับเหมาสร้างถนนคร่อมได้มีการแจ้งไปยังผู้รับเหมาให้แก้ไขซึ่งคณะกรรมการยังไม่มีการตรวจรับโครงการแต่อย่างใดจนกว่าจะมีการแก้ไขและดำเนินงานตามแบบที่กำหนดอย่างถูกต้องและผู้รับเหมาก็ถูกปรับเงินเนื่องจากเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้ตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดได้มีการนำป้ายข้อความเสาไฟฟ้าอยู่ระหว่างการย้ายมาติดไว้บริเวณเสาไฟฟ้า โอฬารคำเพ็งภาพข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์ PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง เก้าไร่ สามงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ PP News Thailand นำเสนอ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสคุณพลอย สูตรนัวรสแซ่บเพราะใช้สารสกัดจากหญ้าหวาน แทนน้ำตาล สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานมีอย.กำกับ ใช้ปรุงแต่งอาหารได้หลากหลายเมนู เช่นส้มตำ ยำ แกง หรือแล้วแต่จะนำไปปรุงอาหารอย่างอื่น พิสูจน์ความอร่อยได้ รสชาติน้ำปลาร้าอย่างแท้จริง สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม